อันนี้นมเธอคนเดียวเลยทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
นมของหนูสิจ่าก็
<laughs> หนูไปทำมาหรือเปล่า
ธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติเหรอ โอ้โหย เหลือใช้เหลือกินนะ เมื่อชักที่แล้วมีเรื่องอะไรหนักออกไหมอ่ะ ไม่มี
จ่าก็
ลักษณะนมหนูนะทุกวันนี้ยกทรงเอามาอยู่เราต้องเอากระสอบใส่แล้วนะ
จ่าก็จะสอบเรื่องอะไรล่ะ
เออวันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับรูปคารีนะ
อ๋อ
เฮ้ยอยากจะไปทำมั่งอะที่สัวเถาไม่มีอะ ไปทำไว้เวลาสาวๆไม่ให้จับเราก็จับของเราเล่นเอง มีมีมีที่แนะนำให้จะไปทำไหมอะ
อย่างนี้ก็ดีแล้วจ้า
อ๋อเหรอโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องเลย
เอาน่าอืม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับรูปคดีอันนี้เป็นการสัมภาษณ์ นะ สัมภาษณ์เป็นการส่งตัว เอ่อจะอยากจะรู้ว่า หนูเสียตัวตั้งแต่อายุเท่าไหร่ มันต้องตรวจใจแต่จะปิดไว้เป็นความลับมีเรารู้กันแค่สองคน
อย่าบอกใครนะ
ห้า
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
เจ็บไหมอ่ะ
จ่าก็ เจ็บมากเจ็บมาก
ครั้งแรกเจ็บใช่ไหม
ใช่
แล้วครั้งที่สองเป็นไงมั่งอ่ะ
ก็ ก็เจ็บเหมือนกัน
ครั้งที่สองก็ยังเจ็บอยู่
อืม
<laughs> เอาเอาเอาแล้วเราครั้ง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 ที่สามเป็นไงครั้งที่สาม
เออ เออก็เจ็บมากจ่าล่ะครั้งแรกอะ
โอ้ย ลูกผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันอ่ะครั้งแรกนี่เจ็บสดๆเลย
จริงเหรอ
ง่า
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็ยังมีเจ็บปะไป
จริงเหรอ
ง่า
แล้วครั้งที่สามอะ
ครั้งที่สามความเจ็บแทบไม่หลงเหลือเลยเหลือแต่ความมัง
และล่าสุด
ครั้งล่าสุดนี่ไม่เจ็บเลยมังอย่างเร็ว ง่าอะไรมีอะไรในใจจะ ทำจะไล่เลยนะจะจะตอบหมกใจเลย
จ่าว่าหนูสวยไหมอะ
ที่สุดของที่สุดแล้วพูดไปจะเหมือนไม่กังเยิงยอกัง
อ๋อจริงเหรอ
สวยมากมาก
อืม
ไม่เหมือนอีแก่ที่บ้าง
อ้าว
อีแก่ที่บ้างนะเขาบอกว่าเวลาจะฆ่าผู้หญิงนะให้ยิงที่หัวนมมันจะตรงกับหัวใจ
เอาเหรอ
นี่ตั้งใจฆ่าเมียยิงที่หัวนมเลย ไปโดนกระเพาะเยี่ยวนมมันห้อยมาถึงเอว
อืม
ไม่ไต
อ๋อ จ่าใจร้ายจังเลยอะ
ล้อเล่งอันนี้ปีนตีหลกไม่อยากให้รู้เครียดไง <laughs> เฮ้ย ยอมรับว่าวันนี้มีความสุขที่สุดของที่สุด
แล้วรู้สึกยังไงอะเห็นหนูอะ
โอ้ยหัวใจมันเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมไม่อยู่กับร่องก็ลอยหัวใจมันตาเหลือกเปิกเปิงไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้ไม่สามารถจะลึงหัวใจให้กลับมาอยู่ที่เดิมไล่
แล้วอยากรู้สึกดีกว่านี้ปะ
ไอ้ยาฟ้าแลบแป๊บแป๊บ อุ้ย ทุเรียงทุเรียงภูบาเลเลย โอ้ย เขาไปทั้งตัว ไอ้ ส้นเตียนทำไมเขาอย่างนี้ อะไร หรือจะทำอะไรวะ เฮ้ย สุดๆแล้วในชีวิต ไอ้ยาย โอ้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 เสียวเว้ยเสียวเว้ยโอ้โหโอ้ โอ้เสียวเว้ยเสียวเว้ยอ้าย โอ้โอ้
จ้า
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
ว่ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำไมมานั่งอึ้งอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อกี้ว่าไม่ได้สอบอะไรใครเหรอวะ
สอบตรงไหน
เออ สอบตรงไหนอ่ะ ไอ้ยา นี่เรา เราเคิมไปคงเร็วนี่ว่ะ มันยังไม่ได้สอบใครใช่ไหมขอโทษขอโทษ คิดมากฟุ้งซ่าน <laughs> โอ้ยโอ้ยอยากคิดอย่างนี้ทุกวันเลยอ่ะ โอ้มีความสุขมากๆบางไปชีวิตขอแค่วันละครั้งก็พอขอให้อ้วนได้มีความสุขต่อกลางเพ้อฝังไปลมๆแรงๆสรุปแล้วเดี๋ยวอ้วนอ้วนเริ่มสอบเลยก็เลย
จ้าไม่ต้องสอบละ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปกับผมข้างนอก
ไปไหนอ่ะ
ตามผมมา
ทำไมว่าจะเดินนำหน้าหรือไม่ได้ต้องเป็นผู้ตามตลอดเลยอะไรก็ตามผมมาตามผมมา
บ่นอยู่ได้ไป
ไล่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  นี่